สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ ตอนนี้ เป็นช่วงบริโภค <laughs> อาหารว่างของโจ ยี่ห้อก็คือ เมียว มีโอ <laughs> ดูว่าโจชอบแค่ไหนต้องบอกว่าแมวเลียเนี่ยนะ เป็นอะไรที่เป็น item ที่ บรรดาพ้องพักเหมียวเหมียวชอบกันมากนะคะ ใครที่เลี้ยงแมว วันนี้เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ไปซื้อมาได้ โค้ชเชื่อว่าหลายๆคนที่แบบเป็นทาสแมว แมวน่าจะกรี๊ดค่ะ โอเคโจอิ่มยัง บ๊ายบายก่อน อุ้ยมันไม่สนใจแล้วค่ะพวกเรา อ่ะ ซูมหน่อย ซูมหน่อย โอ้ยจะกัดดิโจ โอเค ความอร่อย หนึ่ง โอ้ย แต่ละดูดิ มันชอบมากกินไม่ทันนะคะพวกเรา โอ้ยโจโจ โจ โอ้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 โอเค โอเค อ่ะ นะคะ หมดไปหนึ่งห่ออย่างรวดเร็ว โอเค โจบอกซิอร่อยเปล่า บอกซิ อร่อยมากเลยเหมียว บ๊ายบาย